เป็นไงน้องภูมิสอบเมื่อไหร่ลูก
สอบพรุ่งนี้ครับ
เช็คอีเมลแล้วเหรอ
เรียบร้อย
กี่โมงครับ
11:30
โอเค ที่พาราไดม์นะครับที่ชิดลมพรุ่งนี้ 11:30 นนะครับวิชาอะไรประเดิมวิชาแรกลูก
อ่า ไลน์ครับ
วิชา Science นะครับ โอเคเลยงั้นเดี๋ยวลอง checklist เนื้อหาก่อนสอบ Science ดูนะครับกับ พี่ชแนลเขาจะช่วย checklist ให้ว่าความพร้อมเนี่ยให้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราจะได้ report กันเนาะ โอเคเลย อ่านหนังสือบ้างปะเนี่ย
อ่านบ้างครับ
เลิศ หล่อเหลานะครับคนนี้ กล้ามใหญ่ไหมทุกคน น้องเขาเล่นกอล์ฟนะเขาเป็นนักกอล์ฟทีมชาตินะครับ นี่กำลังจะไปแข่งต่างประเทศเร็วๆนี้ก็ สอบ GED นะเดี๋ยวมาวัดดูกันแต่ก็ ตั้งใจมากนะครับช่วงใกล้สอบเห็นไหมเขามีการจดเลคเชอร์นะครับต่างๆนานา เริ่มยัง เริ่มแล้วเหรอโอเคครับก็สวัสดีนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยน้องภูมิจะไปสอบโซเชียลสอบ Science โอเคก็คือว่าวิชา Science เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเป็นวิชาที่ผ่านได้ง่ายมากแต่ต้อง checklist นะครับเดี๋ยววันนี้ก็ พี่ชแนลเนี่ยเขาได้เก็บ record ข้อสอบมาตั้งแต่ประมาณช่วงกลางปี 2022 จนกระทั่งถึง วันนี้สิ้นเดือน 2 พอดีก็จะเป็นข้อสอบ Science ที่พี่เขาเก็บ record ไว้ checklist สำหรับเด็กที่จะสอบนะครับในแต่ละรอบเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไม่รอช้าเลยดีกว่านะครับพี่ชแนลเป็นไงบ้างข้อสอบช่วงนี้ลูก
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับการทดลองพวกกราฟการถามพวกข้อสรุปต่างๆแล้วก็จะมีพวก แซมพวกเคมีบ้างฟิสิกส์บ้างเล็กน้อยแต่หลักๆก็คือจะเป็นเรื่องการทดลองเป็นหลักๆเลย
โอเค
ก็อันแรกเลยละกันดูเรื่องการทดลองก่อนเขาก็จะมีการทดลองเกี่ยวกับ
การทดลอง
salt water กับ fresh water เขาก็จะมีผลสรุปของการทดลองมาให้ว่า ice mass เนี่ยอ่ะไอซ์เนี่ยสามารถละลายในน้ำ salt water ได้เร็วกว่า fresh water แต่หลักความเป็นจริงแล้วอะถ้าน้ำเกลือเนี่ย
อันนี้เลยใช่ไหมลูก
ก็จะละลายได้ช้ากว่าเพราะว่าไอตัวเกลือเนี่ยมันจะสามารถทำให้สามารถเก็บความเย็นได้ดีกว่า
อันนี้คือข้อหนึ่งเลยใช่ไหมคือหนึ่งข้อเลยใช่ไหม
ค่ะ อันนี้หนึ่งข้อตัวแม่เเก็บชุดเลย
โอเค อย่า เปิด เยอะนะลูกเดี๋ยวโดนฟ้องนะคะ
อ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง salt กับเรื่อง fresh water ถูกป่ะลูกแล้วก็อันนี้ก็จะต้องรู้คำศัพท์เนาะคำว่าอะไรบ้างที่น้องภูมิต้องรู้
ค่ะ อ่ะก็คือแบบอาการละลายอ่ะการละลายอันดับแรกเลยคือการ melting นั่นเองเนาะการละลาย
melting
แล้วก็อ่ะรู้จักอีกอย่างหนึ่งคือ initial temperature
อ๋อ
คำว่า initial temperature คืออุณหภูมิเริ่มต้นนั่นเองเนาะเพราะเขาจะมีเขียนว่า
โอเค
initial temperature กับ after temperature อ่ะ
โอเค
หลักๆของข้อเนี่ยหนูดูเลยว่าอุณหภูมิมันแตกต่างกันอุณหภูมิของ fresh water เนี่ยเขาอาจจะให้ตัวเลขมา 20 องศาเซลเซียสกับ
อือฮึ
salt water เนี่ยให้มา 40 องศาเซลเซียส หนูก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดหนูเอาน้ำแข็งเนี่ยไปใส่ในน้ำร้อนกับเอาน้ำแข็งเนี่ยไปใส่ในน้ำที่อุณหภูมิที่เย็นกว่า
อืม
มันก็ต้องละลายในน้ำร้อนได้เร็วกว่านั่นเองถูกต้องไหมเอ่ยอ่ะโจทย์เนี่ยเขาจะถามว่า
เลิศ
what factor have to change เขาต้องเปลี่ยนอะไรเพื่อให้มัน more valid conclusion สามารถสรุปได้ด้วยดีอ่ะ
อ้าวน้องภูมิ พี่จะเราถามแล้ว
ควรที่จะเปลี่ยนอะไรในการทดลองเอ่ย
คนที่จะเปลี่ยนอุณหภูมิ
เลิ
อ่ะอุณหภูมิถูกต้อง
ศ
กับอีกอย่างหนึ่งควรจะเปลี่ยนอะไรเอ่ย
นิดนึงเออ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งควรจะเปลี่ยนอะไรเอ่ย
อีกอย่างหนึ่ง
ก้อนน้ำแข็งไง เออ ice mass cube เช่น ถ้าเกิดเราเอาน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆ น้ำแข็งก้อนเล็กๆ ก้อนใหญ่ๆ ก็ต้องละลายได้ช้ากว่า เพราะว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่านั่นเองเนาะ แสดงว่าข้อนี้เราควรที่ตอบอะไรก็คือควรที่จะเปลี่ยน initial temperature กับ ice mass cube should be same กันนั่นเอง เออ เนี่ยแหละได้แล้วหนึ่งข้อ
เอาแล้วขออีกข้อนึง ได้แล้วนะ
ได้เหรอ
อ่ะเดี๋ยวเอาอีกข้อนึงเร็วๆเอาตอนแรกว่าจะให้15ข้อแต่มันเยอะไปว่ะเอาขอเป็น6ข้อแล้วกันลูกนะเพราะว่าเราจะได้ไปทบทวนกันด้วยเอาว่ามา
อ่ะ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือ heat capacity หรือเขาอาจจะเขียนว่า heat specific
ข้อนี้ออกตลอด
ใช่
แล้วป่ะเนาะ
เขาจะมีการอธิบายมี passage ยาวๆมาให้เด็กๆ เวลาเจอแบบนี้นะหนูพยายามดูkeyword คำว่า heat capacity คือค่าความจุความร้อนของน้ำ
จำไว้ยัง
เขาจะมีการบอกมาว่าของน้ำเป็นเท่าไหร่ของทรายเป็นเท่าไหร่ และโจทย์ก็ถามว่า conclusion อ่ะสามารถสรุปตาม passage ที่เขาอธิบายมาได้ว่าเป็นอย่างไร ข้อนี้ควรจะตอบอะไรเอ่ยน้องภูมิ
เร็ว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 
ข้อนี้ควรจะตอบ น้ำเยอะกว่าทราย5เท่า
เลิ
ถูกต้อง น้ำมากกว่าทราย5เท่านั่นเอง
ศ
อีกอันหนึ่งที่จะเจอแน่ๆก็คือเป็น
เก่งมาก
homologous structure ก็คือเรื่อง
อ่ะข้อที่ 3
forearm นั่นเอง ในรูปภาพเนี่ยบางชุดเขาอาจจะให้มาเป็นรูปแขนของมนุษย์เนี่ยเนาะ human arm penguin flipper bird wing หรือ alligator leg หนูลองสังเกตพวกองค์ประกอบของมันจะมี carpal เหมือนกัน radius ulna แล้วก็ humerus ที่เหมือนกัน แสดงว่า homologous structure โจทย์จะถามว่า meaning ของมันคืออะไร หนูจะตอบว่า
ตอบว่ามันมี forearm เหมือนกันแต่ว่าการใช้งานที่แตกต่างกัน
ถูกต้องก็คือเป็น same structure but different function นั่นเอง
อ้า ย เลอค่า
ถูกต้องแล้วก็อาจจะเป็น
เอาอีกข้อหนึ่ง
Yeti cap ละกัน
เลิศ
เดี๋ยวนี้เจอแต่เขาจะไม่ถามแล้วนะว่าความสัมพันธ์แบบ mutualism เขาจะถามว่าสองฝ่ายเนี่ยเขาจะให้อะไรกัน
วาย เออ
หนูจะตอบว่าอะไรดี
แปลว่าต้องรู้ลึกกว่าเดิมเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะตอบว่า
อ่า
ปูจะให้ที่อยู่อาศัยกับแบคทีเรียแต่ว่าแบคทีเรียจะให้พลังงานกับปู
อ่า
แล้
เออ ถูกต้อง หนูเห็นไหมว่าต่างฝ่ายต่างให้ประโยชน์ซึ่งกันและกันความสัมพันธ์เป็นแบบ mutualism กันแต่ keyword
ว มันต้องรู้จริงนะข้อสอบปีใหม่
อายุ 16 ก็พร้อมสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ทันที กับหลักสูตรที่ฮิตที่สุดตอนนี้ GED General Education ทางลัดสู่ความสำเร็จของเด็กมปลาย หรือต่อยอดเข้าจุฬาธรรมศาสตร์ เกษตร มสว ศิลปากร และมหาวิทยาลัยของรัฐชั้นนำหลักสูตรอินเตอร์ หรือมหาลัยเอกชนทุกแห่ง จ่ายครั้งเดียวจบที่ Future Tutor
ใหม่อ่ะ
ของกันคือมันจะไม่สามารถแยกออกจากกันได้เอออ๋อแล้วก็จะมี
อืม
keyword อีกคำหนึ่งก็คือ chemosmosis ก็คือจะเป็นการสร้างอาหารโดยไม่ใช้แสงอาทิตย์นั่นเอง
เลิศ
จำ keyword คำนี้ไว้
ขาดฉันเธอตายนะฮะ mutuality mutualisms
อ่า โอเค
มาอีกสักข้อปะ
อ่ะ อีกสักข้อที่เราจะเจอแน่นอนหลายๆชุดเลย เขาจะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับแก๊ส ก็คือเขาจะมีสมการมาให้ว่า PV เท่ากับ nRT อันนี้จะเป็นเรื่องคุณสมบัติของแก๊ส เขาจะมีการยกตัวอย่างมาให้ว่าบอลลูนเนี่ยลอยขึ้นที่สูง
เดี๋ยวยัง
แล้วเขาจะถามว่า pressure จะเป็นอย่างไรลักษณะเหมือนเวลาเราขึ้นเขาอ่ะ
อืม
เราหายใจลำบากแสดงว่า pressure จะ
จะต่ำ
ต่ำนั่นเองก็คือเป็นจำ keyword ไว้เลยว่า high altitude low pressure นั่นเองเนาะข้อบอลลูน
เลิศว่ะ ได้เรื่องว่ะ
และเวลาหนูลอยขึ้นที่สูงเนี่ย ปริมาตรมันจะเป็นยังไง ปริมาตรก็จะมากนั่นเอง มันก็บอลลูนก็อาจจะแตกขึ้นได้ กับอีกข้อหนึ่งที่จะเจอกันในหลาย ๆ ชุดเลยคือข้อแมกนีเซียม
อืม
ปริมาณแมกนีเซียม เขาจะมีการพูดถึงเรื่อง hard water
เลิศ
hard water ก็คือน้ำแร่หรือน้ำกระด้างนั่นเองจำได้ไหมการกินน้ำเนี่ยมันจะช่วยในการลดเกี่ยวกับโรคอะไรเอ่ย
โรคหัวใจ
เลิ
ลดโรคหัวใจก็คือ reduce cardiovascular คือในข้อสอบเนี่ยเขาจะให้มาเป็น
ศ
passage หรือบางชุดเนี่ยเขาอาจจะให้มาเป็นตาราง และเขาก็ให้เราเลือกว่าเราจะเลือกอันไหน ก็คือมีการ support กันหนูดู keyword ดีๆว่า อันไหนที่เขามีการบอกว่าแมกนีเซียมเนี่ยช่วยในการลดโรคหัวใจ อันนั้นแหละก็คือคำตอบ และโจทย์ก็จะมีการถามเพิ่มขึ้นว่า แล้วควรจะกินน้ำอะไร หนูก็ตอบไปเลยว่า
ควรจะกินน้ำ hard water
hard water นั่นเอิงถูกต้อง
เล ศคือเอาง่ายๆเขาจะให้ซอสมาแล้วก็พูดให้เราฟังใน passage เกี่ยวกับพวกประโยชน์โดยที่เขาไม่ได้พูดตรงๆเนาะฉะนั้นเนาะแต่เขาน่าจะพูดลักษณะที่ว่าให้ evidence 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 แล้วในฐานะที่เราเป็นคนทำข้อสอบอะเราจะต้องหยิบเอาพวก evidence พวกนั้นอะมา support ในสิ่งที่ทำไมความเป็นจริงควรจะเป็น เรื่อง hard water ยังออกอยู่นะ เออ
อ่ะอันนี้ข้อนี้อาจจะเจอปรับปลายบ้างแต่หนูเข้าใจไปหน่อยก็ดี
อ่ะ
จะเป็นเรื่อง kinetic energy กับ
ฟิสิกส์ใช่ไหม
potential energy อ่ะ
อืม
kinetic energy อ่ะมันจะเป็นเกี่ยวกับพลังงานที่มันมีเรื่อง motion เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือจะมี velocity คือความเร็วอ่ะ
อืม
กับ potential energy เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ altitude ก็คือค่าความสูงต่างๆอ่ะในข้อสอบใน ready เนี่ยเคยเจอที่มันเป็นว่าจุดที่ 1 กับมาจุดที่ 3 เนี่ยจะเป็นอย่างไรเออเขาจะเขียนเป็นจุด
อืม
A จุด B ก็ได้นะ แล้วแต่เปลี่ยนบริบทไปอ่ะหนูตอบพี่หน่อยว่าจุดที่
อืม
1 จุดบนยอดเนี่ย ค่า kinetic energy จะมากหรือจะน้อย
จะน้อย
จะน้อยถูกต้องเพราะอะไร เพราะว่าวัตถุมันอยู่ที่บนจุดสูงสุดใช่ไหมความเร็วเป็นศูนย์ถ้าความเร็วเป็นศูนย์ kinetic ก็จะน้อยแล้ว potential energy ล่ะ
ก็จะมาก
ก็จะมากแล้วพอเคลื่อนที่มาจุดด้านล่างล่ะ
เลิศว่ะ
kinetic energy ก็จะมาก
ก็จะมากขึ้น
potential energy ก็จะ
ก็จะน้อย
น้อยแต่keyword ว่าพลังงานรวมจะเป็นยังไง
เท่ากัน
เท่ากันในทุกๆจุดนั่นเองถูกต้อง
เลิศกี่ข้อแล้วชนะ
อ่ะ หลายข้ออยู่แต่อ่ะเดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเรื่อง kinetic energy เคยมีข้อสอบ Ready เขาจะถามเกี่ยวกับ
เอาอีกข้อเดียวมา โป้ถามพี่เขา
hammer ก็คือค้อนกับขนนก โจทย์เขาจะเปรียบเทียบกันว่า kinetic energy ระหว่างขนนกกับค้อนจะเป็นอย่างไรกัน
อันนี้ข้อสอบเก่า
ใช่ นี่คือข้อสอบเก่า
วนมา
ถามแค่ kinetic energy ของค้อนกับขนนก หนูลองดูสองอย่างเนี้ยอะไรต่างกันหลักๆเลย
โป้ทายพี่
ต่างกันที่ mass
ต่างกันที่ mass ถ้า mass มาก kinetic energy จะเป็นไง
ก็จะขึ้นก็จะมากขึ้น
ก็จะมากนั่นเอง
เลิ ศโอ้ยได้เรื่องเวอร์อะ
เพราะว่า kinetic energy ใช่ไหม1ส่วน2 mv กำลังสองเขาปล่อยมาจุดเดียวกัน ความสูงเดียวกัน ความเร็วก็ต้องเท่ากัน แสดงว่าตอนนี้ความเร็วเท่ากันแล้ว มันก็ไปต่างกันที่มวล ถ้ามวลมาก kinetic energy ก็จะมากตามนั่นเอง หนูก็ตอบไปเลยว่า kinetic energy ของ hammer เนาะ greater than filter because it has more mass นั่นเอง มวลที่มากกว่า
โอเค
อันนี้แหละจะเป็นหลักๆนั่นเอง
ทุกคนวันนี้ก็คือเราได้ checklist หลายข้อนะครับ แล้วก็ที่พี่ชแนลถามมาแล้วก็ให้แนวข้อสอบเนี่ยน้องภูมิก็ตอบได้เยอะนะครับ ก็แปลว่าวันพรุ่งนี้เราก็มีโอกาสสอบผ่านนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่ารอดไม่รอดนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ